สิ่งที่คุ้มครองเราศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะโยมนะไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะพระองค์บอกอะไรรู้ไหมกายคตาสติมีสติอยู่กับกายเอาจิตวางไว้ที่กายพระองค์บอกว่ามารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้เห็นนะเราไม่รู้เคล็ดลับของพระเจ้าตรงนี้เราไปหาที่พึ่งผิดนะที่พึ่งตรงนั้นช่วยเราจริงๆไม่ได้นะแต่สิ่งที่ช่วยเราได้จริงๆคือกายคตาสติกายคตาสติเนี่ยพระองค์เปรียบอย่างนี้ว่า ถ้าเธอไม่ตั้งจิตไว้ในกาย จะเปรียบเหมือนการโยนก้อนหินก้อนใหญ่ๆ ลงไปในกองดินเปียก เป็นยังไงก้อนหินก้อนใหญ่นั้นจะได้ช่องในกองดินเปียกไหม ได้ นั่น ท่านบอกว่ามารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอได้ นี่ แต่ถ้าเราตั้งจิตไว้ในกายพระองค์จะเปรียบเหมือนการโยนกลุ่มด้ายเล็กๆลงไปในแผ่นไม้กระดานแข็ง กลุ่มด้ายมันจะได้ช่องในไม้กระดานไหม ไม่ได้ หลักเดียวกันพระองค์บอกฉันใดก็ฉันนั้น นะ ถ้าเธอตั้งจิตไว้ในกายตรงนี้แหละจะคุ้มครองเราเอง และพระสูตรที่โยมเขาบอกมา จะได้ไปเกิดเป็นเทวดานั้นมาจากพระสูตรไหนมาจากพระสูตรนี้นะว่า ถ้าคนคนหนึ่งเนี่ย ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปาก จนขึ้นใจ และแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือเข้าใจ พระผู้มีพระภาคทรงรับประกันว่า คนคนนี้ถึงแม้จะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง เห็นไหม รับประกันการไปเกิดเป็นเทวดาในภพหน้าทันที ด้วยสุตตะ แต่ต้องสุตตะเป็นยังไง ฟังเนืองๆแล้วคล่องปาก แล้วขึ้นใจ นะเหมือนสุดคูณเลย โยมท่องได้คล่องปากแล้วขึ้นใจนึกในใจเมื่อไหร่ก็นึกได้ แล้วแทงตลอดอย่างดีด้วย ความเห็น คือเข้าใจ เห็นนะ แค่นี้เองโยมไม่ได้ยาก